ใจเราคิดแล้วว่าเอาไปเก็บตรงไหน
อืม
กลัวหายอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าดีใจไหมก็ดีใจ เพราะว่าเขาให้แบบให้เยอะอะไรเงี้ยค่ะ ก็แบบทั้งเพชรให้ทั้งข้อมืออีกอะไรเงี้ยเพราะว่าข้อมือก็ใส่เหมือนกันอะไรของเขาอะไรเงี้ยค่ะน่าจะนะคะ ปกติเนี่ยเราใช้แต่แบบตามสำเพ็งอะ
เหรอ
feel นั้นเพราะเราเป็นคนไม่ระวังไงของมันจะหายนึกออกปะเพชรเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงแรกๆที่เราได้รับอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า ถึงปัญหาไงว่าจะเก็บที่ไหน แต่ว่าน้องหนูไปเผือกมาแล้ว ประมาณรถเอาผาดคันหนึ่ง
วัว
ก็เยอะอยู่ค่ะอะไรเงี้ยค่ะแต่เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วเขาก็เหมือนให้เป็น งานแต่งด้วยก็คือจะได้ใส่งานแต่งอะไรเงี้ยค่ะหารครึ่งไงของขวัญครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นของของงานแต่งครึ่ง
เออ
ใช่เขาเป็นแบบเจ้าบทเจ้ากรอ่ะ เป็นคนแบบความหมายเยอะอ่ะ อันนี้ก็จะต้องมีรายละเอียดอะไรเงี้ยแบบเยอะอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
ใช่ในขณะที่เราแบบเด็กผู้ชายมันแมนอะไรเงี้ย
อ่าแบบนั้นเนอะ
เรื่องแม่นี่หนูไม่อยากจะเชื่อ
อ่ะทำไม
พ่อนี่ไม่เท่าไหร่ พ่อยังมีสิทธิ์ว่ามีความเป็นไปได้ ก็คือตอนเช้ามาพ่ออย่างแรกแล้วก็ให้กล่องของขวัญมา
อ่า
ซึ่งกล่องของขวัญนั้นเปิดออกมาเป็นทอง
อืม
ทองคำแท่ง
เท่าไหร่นะคะ
5 บาทค่ะ
อืม
อันนั้นก็พ่อให้หนึ่งเสร็จตอนกลางคืน นึกว่าแม่ให้แรงแล้วเพราะว่าอุ้ยสงสัยนึกว่าให้กระเป๋า แต่ความจริงพอเปิดมาเป็นเงินตั้งหนึ่งก็คือล้านหนึ่ง แต่ที่ตอนแรกอะตอนที่เราไม่รู้ว่าพ่อแม่จะให้อะไรใช่ไหมเราก็แบบให้ไอโฟนคนละเครื่องโทรศัพท์คนละเครื่องเครื่องใหม่ไปอะไรเงี้ยเพราะว่าวันเกิดอะไรก็ให้พ่อกับแม่
อืม
ไม่ทุกคนเล่นใหญ่มากแต่คนที่เซอร์ไพรส์มากกว่าหนูก็คือน้องชาย
อ่า
ยืนจิกหัวตัวเองไงว่าแบบแล้วฉันล่ะ <laughs> ก็ดีนะคะ คนเราเลือกเกิดได้หลายรอบด้วย จุกมากค่ะ
เออ
คือไม่รู้ว่าปีหน้าจะให้อะไรใครตอบแล้วอะแม่เราต้องให้อะไรอะเงินก้อนนี้เก็บคืนแม่ไหม
เออ
นี่แหละเป็นความคิดของแม่แน่ๆเลยเอาจริง ไม่แต่เขาบอกว่าปีที่ผ่านมาเราก็แบบให้แม่ไปเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยแม่เขาก็รู้สึกว่าเขาไม่อยากได้ของใครยังคงคอนเซ็ปต์ของคุณลีอยู่อะไรเงี้ยเขาก็เลยให้เราไปเงี้ยค่ะไม่บังคับอะไรค่ะเขาให้ก็คือให้มาเลยค่ะไม่มีแบบเก็บไว้ใช้นะ เก็บไว้ต่อยอด เขาก็แบบให้ แล้วเขาก็แค่บอกว่าขอถุงกับกล่องคืนด้วยเพราะแม่จะไปใส่ของต่อ